โอเค โอเคมาครับรถเร็วเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าสถานีกลางกรุงเทพมหานครไปสถานีเชียงใหม่ครับ สถานีกลาง วันนี้ หนึ่งศูนย์เก้ารถจากดีเซล AlSthom สี่สองสองสี่ครับทำขบวนมา อันนี้ที่เห็นนะครับสถานี สถานีรถไฟบางนาไฟดับครับ เนื่องจากว่าช่วงเย็นช่วงเย็น ลมพัดแรงนะครับ ก็มีเสียงฟ้าร้องนะครับอ่า ตอนนี้ ต้นไม้หักหมดกิ่งไม้หักหมดทุกคน มาครับ มารถเร็วที่หนึ่งรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้าครับ ช่วงก่อน หกไอ สี่โมงครึ่งลมพัดแรงแล้วก็มีกิ่งไม้เสาไฟ ล้มไปสิบกว่าต้นแล้วครับอ่า ตอนนี้หน้านี้มักหน้าไฟดับครับ อันต้อมนะครับสี่สี่สองสองสี่ครับ แฮมไฟดับ
ดีแล้วเปลือง
ฮะ <laughs> โอ้ลมพัดแดงนะ
ฮะ
ลมพัดแดง
อ๋อไม่เป็นไรไปได้ ได้หมด ไฟดับดีมัน
อืม
ไม่ได้ไปกลับบ้านแล้วไฟดับมา
<laughs> ยัง สายฟ้าล้มไปสิบต้นน่ะ
ฮะ
สายฟ้า
เออเสา
สายฟ้าล้มไปสิบต้นน่ะ
อ่า ลงไปสิบต้นเลย
เออ
ตรงไหน
นู่นน่ะแถวแถวตรงนั้นน่ะ
เออ
แถวที่บ้านน่ะ
ลมแรงเลย
แรงดิสี่โมงครึ่งอ่ะ
เอาสูงเลย
อืม
ทำไมไฟดับอ่ะ
โอ้ล้มไปสิบต้นแล้วไฟฟ้า
ฮะ
ล้มไปสิบต้นแล้วไฟฟ้า
ฟ้าไม่มีอ่ะดับเหรอ
หลับดิ
ฮะ
หลับดิ
โอ
ล้มไปสิบ้ต้นแล้ว
ไฟฟ้าดับหมดเลย
เออ
จุดเทียนแล้วไปซื้อเทียนมา
<laughs> เออ
ฮะ เนี่ย
ฮะ
ซื้อเทียนมาปักกันเนี่ยที่นั่งกันเลย เสาเลยจุดเทียนมานะ
<laughs> เออ เป็นอาการมาเลยที่หนึ่งศูนย์เก้า ไปดีครับรถเร็วที่หนึ่งรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้าครับ